รู้ไหมคะ ว่าถ้าเพื่อนเริ่มฝึกสมาธิจะได้อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ
สมาธิในเบื้องต้นช่วยให้ใจสงบจากความฟุ้งซ่านและความคิดที่สับสน เมื่อฝึกให้ใจอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ลมหายใจหรือการรู้กาย ใจจะค่อยๆ เย็นลง นิ่งขึ้น และกลับมามีพลังในตัวเอง ไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างง่ายเหมือนก่อน เมื่อใจสงบ เราจะมองเห็นปัญหาได้ชัดขึ้น คิดอะไรได้เป็นระบบ และเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้น ในชีวิตประจำวัน สมาธิช่วยได้มาก ทั้งเวลาเรียนและทำงาน เพราะใจที่มีสมาธิจะจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าได้ดี ไม่วอกแวก ไม่หลงไปกับความคิดอื่น ทำให้จำได้แม่น คิดได้เร็ว และทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้เรารับมือกับความกดดันได้ดี ไม่หลุดพูดหรือทำตามอารมณ์ง่ายๆ เพราะมีสติคอยรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อฝึกต่อเนื่อง สมาธิจะกลายเป็นพลังเงียบที่อยู่ในใจตลอดเวลา ช่วยให้เราใจเย็นขึ้น อดทนขึ้น และมองสิ่งต่างๆ ได้ตามจริง ใจที่ตั้งมั่นจะไม่หลงตามสุข ไม่หนีทุกข์ แต่อยู่กับทุกอย่างได้อย่างพอดี และเมื่อใจเป็นแบบนั้น ความสุขเรียบง่ายในชีวิตประจำวัน ก็จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม
ประโยชน์เยอะเลยใช่ไหมคะ งั้นมาเริ่มฝึกสมาธิกันตั้งแต่วันนี้เลย